นาย ณภัทรอวดภาพสุดอบอุ่นนี่แหละรักแรกพบของกันและกัน หล่อเป๊ะเพอร์เฟกต์มีสาวๆต่อคิวยื่นใบสมัครเป็นสะใภ้มากมาย อย่างพระเอกสุดฮอตนาย ณภัทรลูกชายสุดที่รักของแม่หมูพิมพกา โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมพากันไปเที่ยวและมีภาพน่ารักสุดอบอุ่นอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเนื่องในโอกาสใกล้วันแม่ สิบสอง สิงหาคมนี้แล้ว นาย ณภัทรอวดภาพสุดอบอุ่นคู่แม่หมูตั้งแต่เด็กๆ จนถึงปัจจุบันพร้อมใส่เพลงรักตั้งแต่แรกพร้อมแคปชั่นบอกว่า รักตั้งแต่ลืมตามาดูโลก แฮชแท็ก รักตั้งแต่แรก แฮชแท็ก รักแรกพบของกันและกัน แฮชแท็ก โบสุนิตาฮานิ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักสนั่นไอจีเลยจ้า